สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆวันนี้พี่กู๊ดพามาเที่ยววัดกันอีกแล้วนะคะ ชื่อว่าวัดป่าแดดค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลป่าแดดอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วัดสวยๆงดงามในจังหวัดเชียงใหม่มีมากมายเลยค่ะ ทั้งในเมืองและนอกเมือง แต่วัดที่เป็นกระแสในหมู่สายมูนะคะ ต้องยกให้วัดนี้เลยค่ะ วัดป่าแดดค่ะ ที่หลายๆคนมักจะมาทำพิธี ขอพรจากองค์พระพิฆเนศที่วัดป่าแดดนี้นะคะ และต่างก็สมหวังไปกันหลายรายค่ะ กล่าวกันว่าวัดป่าแดดเดิมชื่อวัดดอนแก้ว แต่เนื่องจากมีสภาพพื้นที่เป็นเนิน แล้วก็มีต้นดอกแก้วขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะในอดีต ก็ใช้เป็นอุโบสถสำหรับให้นักโทษประหาร หรือเชลยศึกได้มานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะถูกประหารค่ะ เวลาผ่านไปหลายร้อยปี อุโบสถหลังเดิมเริ่มผุพังลง จึงได้สร้างขึ้นใหม่อีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบห้า เนื่องจากบริเวณวัดเป็นป่าทึบและก็มีนกแสกมาอาศัยอยู่มากมายค่ะ ชาวบ้านจึงพากันเรียกว่าวัดป่าแสก และก็จึงเพี้ยนจนมาถึงปัจจุบันเรียกเป็นวัดป่าแดดค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีเครื่องรางของขลังต่างๆ เช่น ตะกรุดสาริกาคู่ เหรียญครูบาศรีวิชัย พระพุทธสีหิงลอยองค์ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นหนึ่ง แมลงภู่คำ ต่อเงินต่อทองแล้วนะคะ ผู้คนที่มาเยือนที่วัดป่าแดด ต่างก็ต้องมาขอพรกับองค์พระพิฆเนศค่ะ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะ กล่าวขานกันว่าพระพิฆเนศของวัดป่าแดดนี้ เป็นที่เลื่องลือว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักค่ะ และก็ยังมีหลวงพ่อตาหวานซึ่งเป็นพระประธานในวิหารหลวงลายคำ ซึ่งมีอายุมากกว่า สองร้อย ปีอีกด้วยนะคะ พร้อมกับให้พี่ๆเพื่อนๆเดินชมความงามของจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งเป็นภาพของพระพุทธรูปปางต่างๆ มากมายเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดสนับสนุนช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกุ๊ดๆค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย